วันนี้มาส่วนปลาแล้วครับคุณเห็นบ่พี่น้อง ดำคือมือเลย
ยกสะดุ้งเลยวันนี้ว่าที่ยกอยู่
ยกได้ยกได้อู้ เดี๋ยวเรามาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น
เบิ่งข้างในยังหลาย
ข้างในยังหลายบ่
โอ้
ปลาพี่น้องเบิ่ง เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
ที่บอกของไปนั่น เอาลอยไว้เลย
เอาน้ำบกตัวนี้ น้ำบกพี่น้อง ปลาลุ่นลุ่นลุ่นเบิ่ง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  สดขึ้นสดขึ้นอืด
โดดออกเบิร์ดฮะ
โอ้โดดออกหมดเลยว่ะ
พูดแลนเต็มตีนเลย
โอ้เป็นรุ่นใส่น้อยตัวนี้ ปลาน้อยโอ้โดดออก
เอาไปด้วย
เอาข้างไว้ซะ เอาข้างอันนั้นไว้
พูดเต็มเลยข้างใน
ใส่ หุ่นหูยเบิ่งฟังทางหุ่นดำแบบ มิงแบบนี้ มิงแบบนี้ โดดสดๆเลยพี่น้อง
แลนเต็มขาเลย เอามีแตะคุยลาม
อ๋อ ใส่ใส่ใส่
มีแตะคุยลาม
มันกันน่ะ
มีแตะคุยลามเว้ย
อ๋อผู้ด้าม
เออสอยบ่มีเลย
นี่ สวมใส่เลยมื้อนี้เอาวิ่งมาเลยพี่น้อง มื้อนั้นเอาแนวตักมามันน้อยโพด
มีแตะคุยลามเนี่ย
ส่วนเอาแม่ ส่วนเอาแม่ คุณน่ะ โดดย่อยๆแล้วพูด แม่วิ่ง โอ้ยโดดฟ้าโดดท่านนี่เศร้าอยู่
มันกองอยู่นี่
เออ
บ่ฮู้ว่ามีปลา มันส่วนลงไปบ่ได้เลยแหม
มันน้ำแห้ง
บ่แม่นมันถือปลาใหญ่อันนี้เป็นส่วนถือตำปลาเอาบ่เอาปลาบ่ได้เลย
บ่
เออนี่มีแต่สอย
โอ้นี่มีแต่สอย
เอาบ่ฮู้ว่ามีปลาใหญ่อยู่หั่นมันตำปลาไปบ่ได้เลยที่จะได้บ้า
เอา มันลงไปหรอมั้ง
โอ้ยปลามันใหญ่โพด เอาปลาอีหยังเนาะบัดนี้
มันลงไปแล้วล่ะ
โอ้กะคิดว่าสิส่วนเอามันก็ไปตำ ข้าปลาแหม
ปลาเฮาขึ้นลงทุนแต่พี่น้อง อุ้ยน้ำแห้ง โอ้ยปืดปืด
มันฆ่าปลา
ปืดแตกแตกสวดๆเลย
อุ้ยบางหันมันฆ่าปลาเมีย
เบิ่งพี่น้อง
มีแต่สอย
อ๋อ มันจะสวยน้อย ไม่ สวดบ่นี่
อุ้ยมันฆ่าปลา
จังใดบัดนี้เอา เอาโดดโดดโดดแล้วพี่น้อง
นี่ท่านหรอ
เอาไปเอาอีกจักบาทหนึ่ง
โอ้ยมันฆ่าป่าบ้างหันเนี้ย
โอ้ยมันออกมันไปแล้วล่ะ มี โดดสดๆเลยครับ อันนี้มันแตกหมู่เหรอพี่น้อง โอ้ย
ป่าตี โอ้ยพี่น้องป้องไปสนายไงฆ่าป่า
พูดได้อีกแล้ว
เริ่มจางแล้วล่ะ
ได้อีกแล้ว เริ่มจางแล้วครับ บ่กล้าเข้าไปนำพี่น้อง น้ำแห้ง น้ำแห้งโพด บ่สู้บ่สู้ โอ้โห อืดหนึ่งบาทนี่แม่ ป๊าดพูน่ะ จนวิ่งโยน
บ่แม่นมันฆ่าบ่หันมันฆ่าป่าใหญ่เสียดายบ่ได้ป่าใหญ่เนาะ
โอ้ยพี่น้อง
เสียดายมันฆ่าป่าใหญ่แหม
ป๊าด ปลาใหญ่ก็คือว่าส่วนเอาปลาใหญ่ซั่น โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย โดดออก ไวคัก โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดด โดด โอ้โอ้โอ้ นี่มองนี่พี่น้องมัน มองน้ำไหลแห้ง ปลาหลายกว่าหมู่ เอามันซ่าและละ ซ่าแล้วพี่น้อง
หมดแล้วพอละ
หมดละ
ยกสะดุ้งมาในห้อง
เดี๋ยวจะไปยกสะดุ้งเด้อบัดนี้พี่น้อง
ยกแล้วจะมาส่วนไหมเอาเกี่ยวปันใด
แม่น เดี๋ยวเราจะมาส่วนไหมเดี๋ยวไปยกสะดุ้งก่อนครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องนี่พามาส่วนปลาคือเก่า <laughs> ไปละครับสวัสดีครับ
บ่เบิ่งผลงานได้บ่
ใส่
บ่ตามก็หาโลผลเด้
ป๊าดบัดนี้ คน บักหลายเลย นี่ไปละครับสวัสดีครับ